ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่าน ที่มีคำถามว่าเหตุใดเณรจึงขอบิณฑบาตเงิน โยมพ่อโยมแม่ไปซื้อหรือไถ่ชีวิตหมา ออกมาจากกรงที่ร้านขายหมา ทั้งที่ราคาก็ 4,000 บาท คุณโยมหลายท่านก็ตั้งคำถามว่าจะไปซื้อหรือไถ่ชีวิตมาทำไม ก็เป็นแค่หมาเงินตั้ง 4,000 บาท มันแพงมากนะ จริงๆแล้วเขาขายอยู่ 8,900 เขาลดลงมาให้เณรเหลือ 4,000 ก็มีคำถามจากญาติโยมหลายท่านว่าเขาเป็นแค่หมาทำไมไม่เก็บเงิน 4,000 ไว้ทำอย่างอื่น เณรคิดว่าการที่เราทำความดี เงินมากเงินน้อยก็ไม่สำคัญ กับจิตใจเราที่เป็นผู้เสียสละ เพื่อคนอื่นเพื่อส่วนรวม ความดีและบุญกุศลหาทำได้ยาก ถ้าคนไม่คิดอยากจะทำบุญจริงๆ บางครั้งปัจจัยที่เราเสียสละออกไป อาจจะทำให้ชีวิตใครได้รอดออกมาจากความตาย หรือความทุกข์ณเวลานั้นก็ได้ ความรู้สึกของหมาบุญรอด เขาก็คงอยากจะมีความสุข อยากจะเป็นอิสระเหมือนคนเรานี่แหละ ตัวเราเองชีวิตเราก็รักตัวเอง อยากให้ตัวเองมีอิสระ ไม่มีใครอยากจะถูกขังในกรงแคบๆ หรืออยู่ในที่แคบๆ ทุกชีวิตล้วนแต่อยากมีความสุข ฉะนั้นเณรคิดว่าการที่เณรได้ให้ชีวิตใหม่กับเขาเป็นเรื่องที่ดี และตัวเณรเองก็มีความสุข ตัวหมาเองก็มีความสุข จิตใจเราก็เบิกบาน หากเราเป็นคนใจแคบ เราก็จะพบแต่ความทุกข์ทางใจ ความคับแค้นทางใจนะคุณโยม เณรก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มีแสงสว่างในทางธรรมและจิตใจที่เบิกบาน ขอเจริญพร